พกอะไรในเป๋า มามหาลัยกรุงเทพ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อปื้มครับ
ชื่อปื้มนะปื้มเรียนอะไรครับ
ครับผม เรียนฟิล์มครับ
ปื้มเรียนปีอะไรครับ
ปีสี่แล้วครับครับ
โอ้โหผิวหน้ายังดูแบบเด็กอ่อนเยาว์อยู่เลย อันนี้ชื่อรายการว่าพกอะไรในเป๋า
พกอะไรในกระเป๋าครับผม
อยากรู้ว่าเด็กที่เรียนมกรุงเทพเนี่ยพกอะไรมาเรียนนะ อันนี้อะไร อันนี้เป็นหมวกนะ
อันนี้หมวก
โอเค อันนี้อะไร
สตาร์บัคมันมีรถเอ้ยไม่ใช่
แต่นี่เป็นอเมซอนเนี่ย
อเมซอนอเมซอน
คือถ้าเอาแก้วไปใช้จะลดอ๋อเอ้ยดีนะ
ใช่
ก็คือแบบรู้จักรักษาสิ่งสภาพแวดล้อมอย่างนี้ด้วยเนาะ โอเค ทำไมเราต้องมีหมวก2ใบวะ
หมวกแฟนครับ
อ๋อ หมวกแฟนเอาตัดทิ้งตัดทิ้งเอาไม่ได้ เอาออกได้นะออกได้อ๋อแต่เป็นหมวกคู่นะ
ได้ได้ครับ
คือเป็นหมวกแบบทรงเดียวกันเป๊ะเลยนะ
ครับผม
ส่วนนี้ครับอะไร
ขอตังค์แฟน
กระเป๋าตังค์แฟน
ใช่
เป็นพ่อบ้านที่แสนดีนะ
ครับผม
คบกับแฟนมานานยัง
ปีกว่า
ต่อมาครับ อันนี้ อันนี้อะไร
โบแฟนครับโบแฟน
โบแฟนนะอ้าวอันนี้อะไรของตัวเองแล้ว
กระเป๋าตังค์แฟนอีกอันหนึ่ง
กระเป๋าตังค์แฟนอีกอันหนึ่ง <laughs> ทำไมแฟนมีหลายกระเป๋าจัง
มีบัตรหลายใบครับ
อ๋อบัตรหลายใบเนาะแล้วนี่ล่ะนี่ล่ะแป้งพับขอ
ใช่ ของแฟน
งแฟนนะครับเอาไปต่อไปต่อเฮ้ยกระเป๋านี้ดีว่ะเฮ้ยอ๋อนี่
หลอดนี้
รักโลก
ใช่
ของถ้าเป็นของเราจะต้องเป็นแบบเกี่ยวกับรักโลกโดยเฉพาะแล้วทำไมเรามีสองหลอดเพราะว่าอีกแก้วหนึ่งเป็นของ
ครับผม ของแฟน
แฟนแก้วก็ต้องมีของแฟนให้ด้วยเฮ้ยโหเราเป็นคนดีมากเลยนะเป็นแฟนที่ดีมากเลยอ่ะส่วนนี้อะไร
ครับ บินนะ
บินซื้อมา2แก้ว2แก้วนี้คือใครจ่ายอ๋อแล้วเราซื้อให้
ผม แฟน
โอ้โหเอาสุดยอดสุดยอดสุดยอดอันนี้ล่ะอันนี้ล่ะ
สายชาร์จครับ
สายชาร์จของ
ของแฟน
แฟนแล้วเฮ้ยเกินไปเปล่าเอาอันนี้ล่ะอันนี้อะไรอะ
แว่นของแฟนครับ
แว่นของแฟน ในนี้มีอะไรเป็นของเราบ้างเนี่ยสวัสดีครับชื่ออะไรเอ่ย
สวัสดีค่ะชื่อแคนดี้
คือเราเป็นคนจีน
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นชื่อนี้ตั้งแต่อยู่จีนแล้วปะ
ค่ะ
จะไทยหรือจะจีนชื่อเล่นนี่คล้ายๆกันเลยเนาะ
จริงๆที่จีนไม่มีใครเรียกหนูแคนดี้
อ๋อเหรอแล้วเขาเรียก
เรียกเป็นชื่อจีนเลย
อ๋อชื่อคำว่าแคนดี้นี่คือเป็นชื่อเฉพาะอยู่ไทย
ค่ะ
แล้วเรามาอยู่ไทยนานแค่ไหนละ
7 ปี
7 ปีอันนี้เราเรียนอยู่ปีอะไร
ปีหนึ่งค่ะ
ปีหนึ่งอ๋อแปลว่าแบบมาอยู่ตั้งแต่มัธยมต้นแล้วใช่ไหมเข้ามาเรียนที่นี่เรียนคณะอะไรครับ
ใช่ค่ะ คณะ Inter Business ค่ะ
แต่นี่ชื่อรายการว่าพกอะไรในเป๋า
ในกระเป๋าอ่า
คน ใช่คนที่มามอกรุงเทพเนี่ยพกอะไรมาเรียนถ้าจะให้ดูสะดวกไหม
โอเค สะดวก
นี่บาเลนเซียก้าด้วยนะเรียนธุรกิจมอกรุงเทพอ่ะอะไรเราขอดูนี้ก่อนอันนี้คือเคสโทรศัพท์นะ อลังการ อันนี้เคสแบบนี้เราไปเอามาจากไหนอ่ะ
สั่งที่จีนค่ะ
สั่งที่จีนที่จีนเนี่ยจะมีของแบบดีไซน์แบบเต็มๆแน่นๆเยอะนะแบบทุกอย่างเลยจริงๆนะเหมือนถืออะไรก้อนอะไรใหญ่ๆทุกอย่างแบบเจอโจรมุกเกวียง
ใช่ก็ตอนหนูซื้อหนูกะจะทำแบบนี้
จริงปะ จริงเหรอจริงเหรอเคยได้ปลาอย่าง
ไม่เคยยังไม่เคยเจอคน
<laughs> ขอดูในกระเป๋าหน่อยนะ
ได้ค่ะ
อ่ะแล้วนี่อะไรกระเป๋าตังค์
อืม ต้องเปิดได้ไหม
นิดนึงนะ
ต้องเปิดเหรอ
จบได้ไหมได้ไหมไม่ได้ไม่เป็นไรอ่ะแล้ว
ได้ได้ไม่มีอะไรเลย
จะปุ๊บเอาปิดแล้วแล้วถ้าเป็นคนจีนอ่ะเราต้องใช้บัตรอะไรอ่ะอย่างคนไทยใช้บัตรประชาชนแล้ว
ของเราถ้าอยู่ที่ไทยต้องใช้พาสปอร์ต
ใช้ชีวิตง่ายเหมือนอยู่จีนเลย อุ้ยอันนี้แปลว่าอะไรอ่ะ
แปลว่าไปไหนก็ไปเลย
คือหูฟังทำไมต้องใส่คำว่าไปไหนก็ไป
ไม่ตอนนั้นเห็นมัน น่ารักดีก็เลยซื้อมา
เหรอคำว่าไปไหนก็ไปน่ารักดีอ่ะ <laughs> คือคำนี้มันเป็นแนวแบบตลกตลกอะไรอย่างงี้ป่ะ
ค่ะ
แบบไปไหนก็ไปอะไรเงี้ยแบบกวนๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคือพูดภาษาจีนต้องพูดว่าอะไรคำนี้
กวน
กวน
ค่ะ
แล้วถ้าเราไปพูดใส่คน
แต่ไม่ได้ไม่ได้
นะเขาน่าจะแบบมีเรื่องนะ
ใช่
<laughs> ต้องแบบว่าเป็นสำเนียงนะแบบกวนอย่างเงี้ยไปไหนก็ไปซะอย่างงี้ใช่ไหมเออน่ารักน่ารักนะโอ้โห
ใช่ค่ะ
ดูทรงเนี่ยผิวมันดียังวะโคตรรวยโอ้โหดูดิเชี่ยมาอ่ะสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับชื่อพร้อมครับ
ชื่อพร้อมอันนี้คือเป็นนักศึกษาหรือเป็นใครครับเนี่ย
ครับ อ๋อเป็นศิษย์เก่าครับเป็นศิษย์เก่า
เป็นศิษย์เก่าเรียนที่นี่แล้วกลับมาทำอะไรที่นี่ครับ
ใช่ใช่ เออจริงๆมาหาอาจารย์เฉยๆครับมาคุยกับอาจารย์เฉยๆนิติครับนิติใช่
เราเรียนอะไรครับ นิตินี่คือเป็นนักกฎหมายอะไรประมาณนั้นใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่
อ้าวแล้วตอนนี้ทำอะไร
ทำเกี่ยวกับการเมืองครับ
ทำเกี่ยวกับการเมือง
ใช่ใช่ใช่
เป็นนักการเมืองหรือเป็นอะไร
ทำกับนักการเมือง
อ๋อ
เราไปเป็นทีมของเขาใช่ใช่ใช่ครับ
เป็นทีมของเขา อยากรู้ว่าศิษย์เก่าเนี่ยเอาอะไรมามอกรุงเทพ
<laughs> โอเคโอเคได้ได้ได้
ขอดูหน่อยได้ไหมโอ้โหนี่กระเป๋านี่คือแบบ
เออ
ดูดีมากอะกระเป๋าแนวนี้เขาเรียกอะไรครับ
จริงๆมันก็คือกระเป๋าเอกสารทั่วไปเนี่ยแหละครับเออใช่
กระเป๋าเอกสารทั่วไปนะแต่ มันอยู่ที่ทรงเรานะแบบหูแว่นเอยอะไรเอย
ใช่ใช่ใช่ โอ้โหอุปกรณ์ทำงานนี่มีอะไรมี iPad
ดูหน่อยครับนี่ iPad นะ iPad คนที่จะทำงานเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายเนี่ย
ครับมี iPad
iPad เอาไว้ทำอะไร
iPad โอ้ยเราใช้ดูทุกอย่างเลยดูกฎหมายเวลาอะไรเงี้ยมันใหญ่กว่าจอโทรศัพท์
ขอดูอีกหน่อยครับเฮ้ยอันนี้อะไร
นี่ ได้ครับ อันนี้จดหมายจากรัฐสภาเชิญเข้าไปประชุมอะไรพวกนี้
โอ้โหประชุมเรื่องอะไรครับ
ผมอยู่ในคณะอนุเกี่ยวกับน้ำประปาดื่มได้ เขาก็เชิญเข้าไปประชุมเป็นที่ปรึกษา
น้ำประปาดื่มได้ ด่วนที่สุดนี่รัฐสภาโอ้โหเฮ้ย
สายชาร์จ power bank
นี่เราพกไมค์มาทำไมอ่ะ
เฮ้ยเผื่อสัมภาษณ์นายผมอะไรเงี้ย
นี่ ยี่ห้อเดียวกันเป๊ะเลยดู
อ๋อเหรอ
โอ้โหอันเดียวกันรุ่นเดียวกันกับบ้านกูเองเลยคือเราต้องสัมภาษณ์เขาด้วยเหรอ
เออ ไม่บางทีแบบนายผมแบบแกทำตัวโก๊ะๆเงี้ยก็แบบผมก็หยิบไมค์เข้าไปสัมภาษณ์เลยใช่ใช่ใช่
จริงเหรอจริงเหรอคือเรามีเอาพกไมค์เพื่อการนั้นเหรอ
ใช่ถ่ายเล่นๆขำๆถ่ายในที่ทำงานอะไรพวกเนี้ย
คนที่ถ่ายเล่นขำๆนะซื้อไมค์ไวเลสมาถ่ายเล่นๆขำๆอ๋ออุ๊ยไอ้บัตรตะกี้ไปไหนละ
อันนี้มันเป็นไมค์ลูกน้องผม เออ บัตรอยู่นี่บัตรเข้ารัฐสภา อ่า
ดูด้านนี้แล้วกันนะนี่บัตรเข้ารัฐสภา
อ่าอ่า ใช่เดี๋ยว
ปีงบประมาณคืออะไรอ่ะ
ปีงบประมาณคือแต่ละปีอ่ะบัตรมันจะคนละแบบอันนี้เวอร์ชันเก่า
ปีหนึ่งเขาก็จะออกบัตรแบบหนึ่ง
ใช
แล้วทำไมต้องมีคำว่างบประมาณอยู่ในบัตรด้วย
่ เพราะว่ามันเกิดจากงบประมาณแผ่นดินซึ่งงบประมาณเขาดูกันปีต่อปี
อ๋อซึ่งไอ้บัตรเนี้ยก็ใช้งบประมาณแผ่นดินในการออกเพราะฉะนั้นต้องเขียนกำกับไว้ด้วย
อ่า ใช่ ใช่
เออดีนะดีนะ
เป็นเรื่องทางบัญชี
โอ้มีแต่คนผิวดีต้องทำอะไรสักอย่างแล้ววะนี่เลยนีเวียเมนตัวจริงเรื่องผิวกระจ่างใสปัญหาผิวแบบไหนนีเวียเมนจัดการได้หมดนีเวียเมน C and Hya หล่อใส firm กระชับ นีเวียเมน Extra Bright หล่อใสลดจุดด่างดำนีเวียเมน Bright Oil Clear หล่อใสคุมมัน เดี๋ยวผมจะเลือกใช้ นีเวียเมน C and Hya นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผิวเริ่มไม่กระชับและเริ่มมีริ้วรอยแรกเริ่มใกล้ 30 แล้วนะครับ ตัวนี้ช่วยได้ โฟมล้างหน้า นีเวียเมน C and Hya มีวิตซี100 เท่า และไฮยาบริสุทธิ์ 95% จะช่วยแก้ปัญหาผิวโทรมดูไม่กระจ่างใส มีริ้วรอยแรกเริ่ม และผิวหย่อนคล้อย ไม่ firm กระชับ จากนั้นบำรุงผิวต่อด้วยเซรั่มกันแดด นีเวียเมน C and Hya SPF 30 เพื่อปกป้องผิวจากรังสี UV โดยเฉพาะแดดเมืองไทยที่ร้อนมากๆ เนื้อบางเบาซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะ อย่าลืมไปซื้อนีเวียเมนกันนะครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อจิมมี่ครับผมครับ
เป็นลูกครึ่งอะไรครับเนี่ย
นิวซีแลนด์ไทย
อันนี้คืออยู่ที่ไทยเลยไหม
อยู่ที่ไทยประมาณ 4 ปีใช่
แล้วเราเข้ามาเรียนในกรุงเทพในม.กรุงเทพเนี่ยเรียนคณะอะไร
Innovative Media Production พี่มันทุกอย่างที่เป็นแบบ industry ของ cinema เอง
อ้าวแต่นี่ชื่อรายการว่าพกอะไรในเป๋า อยากรู้ว่าเด็กที่เรียนม.กรุงเทพพกอะไรมาเรียน ฟิล์ม ขอดูในกระเป๋าหน่อยได้ไหม
โอ้
โอ้ <laughs> เอ้าขอดูหน่อยนะ
<laughs> ตายเลยมันไม่มีอะไรเกี่ยวกับฟิล์มเลย
ไม่มีอะไรเกี่ยวกับฟิล์มเลย เอาเดี๋ยวขอดูหน่อย
<laughs> ดูดิดูดิอันนี้ครีเอทีนพี่
ฟึบ นี่อะไร
อาหารเสริมฟิตเนสพี่
เอาว่ะเอาว่ะ
เวย์โปรตีนพี่
เวย์โปรตีน
เอ้ยมี iPad อยู่
สายออกกำลังกายนะ
iPad อยู่
เอาอันนี้เรียนในนี้
แต่ว่าดูหนัง Netflix พี่
เอาไว้ดูหนัง Netflix ในนี้นะ
น้ำผึ้ง
เอามากินกับอะไรอ่ะ
เป็น ฮะ
เอามากินกับอะไรอ่ะ
ใส่ในปากเลยพี่
จริงเหรอจริงป่ะทำไมอ่ะเดี๋ยว
ใช่ใช่ มันมีคาร์โบไฮเดรตมันแบบ
อ๋อเป็นเกี่ยวกับการแบบเพิ่มพลังให้ร่างกายเพื่อไปออกกำลังกายอะไรอย่างนี้
กินเร็วมาก ครับพี่
อันนี้อะไรอ่ะ
powder นี่เป็นใส่แป้งตอนยก weight พี่
อ๋อเฮ้ยตอนยกเวทต้องทาแป้งที่มือด้วยเหรอ
และอันนี้มีเป็นกาแฟแต่ว่า
โอ้โหอย่างเขอะเลย
แป้งมันโดนนิดนึงพี่
อ๋อเฮ้ยอันนี้เป็นกระเป๋าแบบ muscle เลยนะกระเป๋าแบบชายแท้นะเล่นกล้ามเล่นกล้ามนะเวลาเรายกเวทอะไรอย่างนี้เราต้องทาแป้งที่มือด้วยเหรอ
มันแล้วแต่เล่นอะไรพี่
เนี่ย เลอะทั้งกระเป๋าเลย
ใช่มันโอ้โห
กูว่านะไปเปลี่ยนกล่องใส่แป้งเหอะ
จริงต้องเปลี่ยนกระเป๋าอยู่แล้ว
อันนี้มันเลอะน้ำอะไรอ่ะ
ไม่รู้ดิจริง
อ๋ออ้าวไปกันใหญ่แล้วกระเป๋านี้อาจจะเป็นน้ำเวก็ได้นะดู
ไม่ได้ใส่น้ำพี่
ขอดูกระป๋องแป้งอีกทีหนึ่งมันเป็นกระป๋องแบบนี้นะมันเหมือนกระป๋องลินเทนเนอร์นะใช่ปะ
ใช่มันเป็นกระป๋องดีไซเนอร์แหละที่ใส่มา
คือเราใส่ฟันมาก่อนแล้วเราก็เอามาใส่แป้งอีกทีนึง เอาฟังก์ชันจริงๆเลยนะกระเป๋านี้งั้นขอให้ของหน่อยเลยกันอันนี้พอดีได้ของมาจาก NIVEA Men เจอคนเล่นกล้ามบางทีนะครับก็ต้องให้ NIVEA Men Bright Oil Clear นี่ตัวนี้นะครับจะให้ความหล่อใสคุมมันลดรูขุมขนกว้างนะครับแล้วก็เหมาะกับคนที่โหยกเวทอะไรอย่างนี้นะ เพราะว่ามันต้องคุมมันอยู่แล้วเล่นออกกำลังกายหน้าก็มันนะโอเคไปใช้คู่กับเซรั่มกันแดด
ใช่ใช่
SPF 50 เอามาใส่กระเป๋าได้เลยโอเคขอบคุณมากครับ
ครับ
แต่เนี่ยคณะผมอยู่ตึกนี้เลยครับ ทั้งตึก
ซึ่งเป็นคณะอะไรนะ
บูเซ่ใช่ครับ
บูเซมแปลว่าอะไร
เป็นคณะเป็นเจ้าของธุรกิจและบริหารก็คือมาเรียนเพื่อสร้างธุรกิจอะครับสร้างธุรกิจอะครับ
คือมันอยู่ที่การแต่งตัวจริงๆอ่ะคือแบบดูแบบกูเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วอ่ะนะแต่คือที่จริงก็มีธุรกิจที่บ้านอะไรอย่างงี้ด้วยป่ะ
มีครับพี่มี
ที่บ้านทำอะไรครับ
ทำเป็นเพจชื่อโค้ชจิ๊บอะครับพี่โค้ชจิ๊บใช่
โค้ชจิ๊บเกี่ยวกับอะไร
เป็นการเรียนจิตวิทยาด้านความรักอะครับ
โอ้แล้วคือเป็นอาชีพเลยเฮ้ยเจ๋งนะเช็ค
ครับเป็นอาชีพของพ่อครับ
option หน่อยดีกว่า
option
อันนี้ทองหนักเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ทองบาทเดียวครับพี่ <laughs> บาทเดียว
ใส่วันละบาทนะอาทิตย์หนึ่งเปลี่ยน7เส้นอ่ะ โอ้โห นี่เข็มขัดหลุยส์วิตตองใช่ไหมถือนี่อันนี้อะไรครับ
ครับ ครับ อันนี้ แดเนียลครับเป็นนาฬิกาแบรนด์ญี่ปุ่นครับพี่ไม่ได้แพงเท่าไหร่ใช่ครับ
ไม่ค่อย แต่ลุคเราดูแพงมากดูแบบ
ครับผมขอบคุณมาก
เหมาะกับที่นี่มากอะจริงพี่การ์ตูน
ครับ
รายการนี้ชื่อรายการว่าพกอะไรในเป๋า
พกอะไรในกระเป๋า
คืออยากรู้ว่าเด็กม.กรุงเทพเนี่ยพกอะไรมาเรียน
เอาละกู
<laughs> อันนี้คือกระเป๋าเรียนเลยปะ
ได้ เป่าเรียนพี่เป่าเรียนเป่าเรียน
กระเป๋าเรียนนะโอ้โหขอดูหน่อยได้ไหมว่าในกระเป๋าพกอะไรมาเรียน
ครับ ได้ ได้
นี่กระเป๋าแพงๆรวยๆอันแรกมีนี่ไม้จิ้มฟันฟรีครับโอ้โห ทำไม
แฟนพี่
อ๋อ
ไปกินข้าวกันเธอชอบแคะฟันนี่เอาไปเลยใส่ไป
อันนี้เราเอามาจากไหน
ร้านก๋วยเตี๋ยวพี่ร้านก๋วยเตี๋ยว
ก็คือแบบเราไปอุดหนุนก๋วยเตี๋ยวเขาแล้วก็จิ๊กมาสัก
ใช่
3-4 อัน
ประมาณนั้นพี่ประมาณนั้น
อันนี้ โทรศัพท์นะทำไมโทรศัพท์ถึงเป็นรูปพระนี่เป็นสายมูอะไรอย่างงี้ป่ะ
ครับ อ๋อเป็น ไม่ครับเป็นผมบวชวัดระฆังพี่ นี่เป็นอาจารย์โตหลวงพ่อโต
อ๋อหลวงพ่อโต
ผมศรัทธาใช่
ซึ่งเราเอามาเตือนใจเฉยหรือว่ามันเป็นแบบเกี่ยวกับเรื่องเสริมดวงอะไรอย่างงี้ด้วย
เหมือนไปค้นพบอะไรใหม่ๆในวัดอะครับเรารู้สึกมันได้อะไรดีๆมาก็เลยเตือนใจเตือนใจ
ทำไมเรามีโทรศัพท์2เครื่องอะ
อ๋อเอาไว้ผมเอาไว้เครื่องนึงเอาไว้แบบคุยงานอะไรเงี้ยพี่อีกอันนึงเอาไว้ส่วนตัวผมมีเปิดแฟรนไชส์มีอะไรด้วยพี่
อ๋อเอาทำหลายธุรกิจด้วย
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
คือเรียนไปแล้วก็ทำงานไปด้วย
ก็ตอนนี้เป็นอย่างนั้น
แล้วเครื่องไหนเอาไว้คุยงานเครื่องไหนเอาไว้คุยส่วนตัว
เครื่องนี้คุยงานครับพี่
อ๋อพรุ่งนี้คุยงานนะก็เลยแบบต้องมีหลวงพ่อโตมานิดนึงนิดนึงแล้วนี่อะไรอ่ะเฮ้ย
อันนี้ส่วนตัวใช่ ใช่ใช่ใช่ อ๋อกุญแจรถไฟฟ้าพี่
อุ้ยอันนี้คือแบรนด์อะไรอ่ะ
เนต้าพี่เนต้าหมุน
ผมว่ามันเหมือนแบบมาสค์ไรเดอร์
ไอ้นี่ไงพี่มันเป็นไอ้นี่ไง spinner เอ้ยอะไรเด้อ
เจ๋งอะแบบ แล้วนี่อะไรอ่ะอุ้ย
อ๋อมีดพี่มี
มีดแต่มันดูเป็นมีดแบบหมูปะ
ดหมอพี่มีดหมอ
มีดหมอเอาไว้ทำอะไร
ป้องกันสิ่งที่เราไม่คาดคิดสิ่งที่เราไม่คาดคิด
ซึ่งเอามาจากไหน
เป็นครูบาของทางแม่ครับเขาเจิมเขาอะไรมาให้บ้านผมมีเรื่องเกี่ยวกับอย่างนั้นด้วย
เช่นอะไรคู่แข่งเหรอหรือว่า
เอาตรงๆก็การของอะพี่
เจ้ากรรม การของด้วยเฮ้ยโอ้บ้านเรามีคนทำของใส่ด้วย
การของอะพี่ มันก็หลายอย่าง
เฮ้ยแต่สังเกตอย่างหนึ่งนะแบบว่าครอบครัวที่แบบเขามีธุรกิจใหญ่โตแล้วอ่ะเขาจะชอบแบบไปทางมูด้วยนะ
คือยุคนี้เหมือนจริงๆมันป้องกันกันแค่ประจันหน้าไม่ได้พี่
นะ
มันต้องเอาทุกมุม
ทุกมุมนะทุกมุมอ้าวชื่ออะไรครับ
ชื่อหวาครับผม
หวาแปลว่าอะไรแบบหวาอย่างเงี้ยเหรอแปลว่าอะไร
หวา ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมเป็นคนจีน100%แล้วคราวนี้ยายเขาตั้งชื่อเสี่ยวหวาแต่ว่ามันเรียกยากก็เลยชื่อหวา
อ๋อ เสี่ยวเนี่ยแปลว่าเด็กใช่ไหม
แปลว่าเด็กใช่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 
เด็กๆเล็กๆ นะมีญาติชื่อเสี่ยวหลง
ใช่แต่ว่าหวามันคือแบบผู้นำ
เรียนคณะอะไรครับ
นิเทศศาสตร์ครับผมครับ
โอเคตรงนี้ส่วนใหญ่เป็นนิเทศกันหมดเลยเนาะ
ใช่ครับใช่มันจะเป็นนิเทศหมดเลย
โอเค อยากรู้ว่าหวาเอาอะไรมาเรียน
อ่า
ขอดูหน่อยนะเอาดึงออกมาได้ไหม
<laughs> อ่าครับ
นี่เป็นกระเป๋าหนังดำนี่เป็นแบบใส่ดำล้วนนะนี่ต้องมีแว่นดำซะหน่อย
ว่าตอนเช้ามันเราตื่นนอนมันแสบตาใส่แว่นอะไรอย่างงี้
โอเคเอาไปคาดผมหน่อยคาดผมหน่อย
อ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ power bank
พอแบงโหที่หนักทั้งกระเป๋าหนักไอ้นี่แหละแต่ดูเป็นคนพกแต่สีดำนะเสื้อดำกางเกงดำนาฬิกาดำแว่นดำ
ครับ อ๋อใช่ครับ
กระเป๋าดำ power bank ดำเป็น
อ่ะไอเคสหูฟังก็ดำ
คนชอบสีดำมากเเคสหูฟังก็ดำโอ้โหเราเป็นคนชอบสีดำนี่น้ำหอม
ครับ น้ำหอม
ยังเป็นสีดำเลยโอ้โหดำล้วนจริงนะชื่ออะไรครับ
ครับ
ชื่อชอปเปอร์ครับ
เรียนปีอะไรครับ
เรียนอยู่ปี2ครับ
เรียนอยู่ปี2 คณะอะไรครับ
ใช่ คณะนิเทศภาคอินเตอร์
ขอดูหน่อยนะขอดูหน่อยนะว่าพกอะไรมาอันนี้คืออะไรครับ
ได้ครับ ลิปสติกครับ
ลิปสติก คือปกติเด็กมอกรุงเทพทาลิปสติกกันเป็นปกติไหม
ก็ปกตินะพี่
เหรอผู้ชายสมัยนี้แบบดูแลตัวเอง
ดูแลตัวเองกันเยอะแล้ว
ใช่ไหม
อันนี้แป้ง
แป้ง
มัน
เอ้ยผู้ชายดูแลตัวเองนะอันนี้เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
อันนี้ลิปสติกอีกอันนะ
ลิปสติกอันทำไมเราต้องมีลิปสติกหลายอันด้วยอ่ะ
อันนี้มันจะหมดแล้ว
อ๋อเราซื้อมาเผื่อไว้ก่อนใช่ไหมชื่ออะไรครับ
ชื่อบอสครับผม
บอสเรียนคณะอะไรครับ
เรียนคณะนิเทศสาขาอินฟลูเอนเซอร์ครับ
คือจบมากลายเป็น influ เลย
ยังไม่รู้
อยากรู้ว่ามาเรียนเนี่ยพกอะไรมานี่คือเราพกมาแค่นี้เลยในการมาเรียน
พกมาแค่นี้เลยครับ
ไหนขอดูหน่อยดิเป็น influ แต่พกไม้กลองมา
ผมอยู่ชมรมดนตรีในม.กรุงเทพครับ
แล้วคือเราก็แบ่งเวลาจากการเรียนไปอะไรอย่างงี้
ใช่ครับผม
นี่อันนี้อะไร
ไม่ได้จดอะไรสักอย่าง
อ๋ออันนี้สมุดเปล่า
สมุดเปล่า
เรียนในไหนเนี่ย
เรียนในโทรศัพท์ครับ
อ๋อเหรอเดี๋ยวนี้เขาเรียนกันในโทรศัพท์อย่างเดียวละ
ก็ iPad ผมไม่มี
อ๋อคือเรียนในโทรศัพท์ก็ได้
ใช่
แล้วส่วนใหญ่ก็ดูสไลด์
ใช่ครับผม
โอเคอ้าวสไลด์ยังไง
อะไรอ่ะ
อ้าวชื่ออะไรครับ
ชื่อปอนครับ
เรียนปีอะไรครับ
เรียนปีหนึ่งครับ
นี่เฟรชชี่เลยอ้าวคณะอะไรครับ
คณะนิเทศ broadcast ครับ
อ้าวขอดูหน่อยได้ไหมอันนี้คือกระเป๋าสำหรับการมาเล่นบาสหรือว่าเป็นกระเป๋าสำหรับมาเรียน
เล่นบาส
สำหรับการเล่นบาสอ่ะดีเลยอยากรู้ว่าคนที่เป็นเด็กมหาลัยมาเล่นกีฬาในมหาลัยเนี่ยจะต้องพกอะไรมานะครับโอเคอ้าวอย่างแรกนี่คืออะไรวะเนี่ย
ลิปมันครับ
อ๋อลิปมันเล่นบาสต้องแบบมันกระแทกแล้วปากแตกนี่ใช่ไหม
ครับผม
เฮ้ยใช่เหรอเอาจริงๆมันใช้ทำอะไร
ก็ไว้ทาเวลาปากแห้ง
อ้าวต่อมาอันนี้อะไร
รองเท้าแตะ
รองเท้าแตะแต่ต้องมีถุงกอบแก๊ปมาใส่เพราะว่าเราต้องเปลี่ยนรองเท้าแล้วทำไมเราใส่รองเท้านี้กลับบ้านเลยไม่ได้เหรอ
เวลามาเรียนใส่อันนี้มา
อ๋อคือตอนเล่นบาสใส่ผ้าใบแต่ตอนเรียนใส่รองเท้าแตะอันนี้สูตรไหนเนี่ยแต่ที่นี่คือฟรีในเรื่องเสื้อผ้าใช่ไหมก็คือสามารถใส่รองเท้าแตะเรียนได้เลยนะเพราะว่าที่จริงความรุ่มอยู่นี้กลิ่นโชยเลย โอ้โหกระเป๋าตั้งใหญ่ใส่รองเท้าอย่างเดียวนะนี่แว่นตานะอันนี้เป็นแว่นสายตา แล้วตอนเล่นบาสเราทำไงอ่ะ
ก็ใช้ดวงครับ
ใช้ดวงโอ้เจ๋งเจ๋งเจ๋งอันนี้คืออะไร
เสื้อใส่ไปเรียนครับ
เสื้อใส่ไปเรียนอ่ะเสื้อยืดลายทางตรงนี้กับกางเกงช้างตรงนี้แล้วก็รองเท้าแตะอันตะกี้นี่แฟชั่นเล่นบาสเราเท่กว่าแฟชั่นไปเรียนอีกนะเนี่ย ก็คืออุปกรณ์เล่นบาสที่ว่านี่อยู่ส่วนไหนของกระเป๋าเนี่ย
มีแค่นี้ครับ
โอเคอันนี้เป็นอุปกรณ์กระเป๋าสำหรับเล่นบาสนะครับก็คือปกติแล้วเราจะใส่รองเท้าแล้วก็เสื้อกางเกงอยู่ในนี้ใช่ไหมไหนๆเล่นกีฬานะครับก็มีรางวัลให้ซะหน่อยนั่นก็คือ NIVEA Men Extra Bright นะครับหล่อใสลดจุดด่างดำลดหมองคล้ำลดฝ้าแดดนะครับให้คู่ไปเลยนะครับกับนี่เป็น Extra Bright ที่เป็นเซรั่มกันแดด SPF 50 เอาไปใช้คู่กันเลยนะครับใส่กระเป๋าไปเลยครับเพราะว่าเวลาเราออกกำลังกายเนี่ยเราก็ต้องโดนแดดอยู่แล้วใช่ไหมนะแต่นี่ชื่อรายการว่าพกอะไรในเป๋าอยากรู้ว่าพกอะไรมาเรียน
ผิดเลย
กระเป๋า
ผมมีแค่โทรศัพท์กับ
อย่างเดียวไม่เชื่อไม่เชื่อกระเป๋าหลังมันต้องมีอะไรสักอย่างอะ ไม่มีนะ